แม่แม่ขอตังค์ซื้อกระทงหน่อย20 บาท
โอ้กระทงที่ไหนมี20 50พูดนะ เดี๋ยวพาทำมามามานี่นี่ มาเก็บกระเจี๊ยบเนี่ยไปทำกระทง นี่เอาลูกประมาณนี้นี่ เอาไปทำกระทง ทำได้ เดี๋ยวจะทำให้น้องพลอย สวยๆเลยสวยๆเลยลูก โอ้สวยมากเลยกระเจี๊ยบ พอยังเนี่ย อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง กระทงหลงทาง ไปทำ เดี๋ยวจะสอนนะ นี่ ต้นกล้วย ต้นกล้วยต้นกล้วยแม่มันลอยได้อยู่ โอ้ my god เดี๋ยวนะน้องพลอยลองเสียบดูสิ โอ้ นี่ โอ้โหของเรา นี่ โอ้ จึบ พอไหมเอ่ย จึบ นี่ใช่อันนี้ ดอกอ่อนไก่ นี่แหละมีอยู่ตามสวนเรานี่แหละไม่ต้องไปหาไกล เหยียบลงไป มีอะไรก็ประดับประดาไป นี่ นี่ สวยไหมอ่ะสวยยัง โอ้ my god ให้ดอกนี้ด้วย ดอกดาวเรือง สวยยังลูก เอาอะไรอีกบอก นี่ใกล้จะเสร็จแล้วน้องพลอย เล่นเอาเหงื่อแตกเลยปักธูปลงไป นี่ เสร็จแล้วก็ตีขอบ ตีขอบอย่างนี้ นี่เสียบมันเข้าไป ไม้ นี่ได้แล้วน้องพลอยอย่างสวยเลย เอาไปลอยได้เลย นั่นเหงื่อแตก <laughs> งานฝีมือไม่ต้องซื้อเนาะเพื่อนๆหาในสวนนี่แหละ <laughs> โอเคค่ะ คลิปหน้าค่อยเจอกันนะคะ เพื่อนๆจะไปลอยกระทงแล้ว บ๊ายบาย